สวัสดีครับ ครูกบนะครับ ซึ่งในเพจที่แล้ว ครูกบได้แนะนำเทคนิคการทำคอนเทนต์นะครับ ในส่วนของการโพสต์ คือการโพสต์สาธารณะนะครับ ซึ่ง 1นะครับมีโพสต์สาธารณะ 2 คือโพสต์ในกลุ่มของเพจ สาธารณะเพจทั่วไปในกลุ่มของเพจสาธารณะนะครับ จะมีกลุ่มกัลยาณมิตรอยู่นะครับ ซึ่งเมื่อเรากดเข้าร่วมไปแล้วเนี่ยเขาก็จะช่วยแชร์ในส่วนของการแชร์สาธารณะหรือแชร์ไปในกลุ่มต่างๆนะครับทำให้เราได้รายได้เพิ่มขึ้นนะครับ และคนรู้จักเรามากขึ้นนะครับ ในส่วนของเทคนิคต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคการใช้คำคมหรือการเขียนคอนเทนต์นะครับ1นะครับต้องใช้คำว่า สินค้าลดราคานะครับ 2. สินค้านี้ขายดีนะครับ 3. มีอะไรใหม่ๆนะครับ ซึ่ง 3 คำนี้นะครับ จะทำให้ผู้ที่รับชม หรือชมการสาธิต สินค้าของเรานะครับ หรือว่าผู้ที่เข้าชมและติดตามเราอยู่เนี่ย เกิดความสนใจในสินค้าของเรา ซึ่งจะทำให้ยอดขายทะลุปังๆ แบบรัวๆ แบบมืออาชีพนะครับ แล้วพบกับครูกบใหม่ในเพจต่อไปนะครับ สวัสดีครับ